มื้อนั้นเหมยคือบลี
เหมยลี่ผู้เดียวนี่ละบักฮ่าผู้ใดรอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้เลย
ทรงมันคุ้นๆอยู่ข้านี่
อิหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ผู้ใด
บักปองนี่ล่ะบักปองกูจื้อได้อยู่
บักปองลูกพญาคำตัน
เออนี่ล่ะ
โอ้ย ห้างหายมึงอะห้างหาย
เออแล้วพวก นายสบายดีกันป่ะ
โอ้ต้องสืบรุ่นนี้แล้ว
อืม
แม่เอาข้าวมาให้ยายจ่อยอะ
โอ้เออเออเอา ยายจอยมึงบ่รู้ข่าวแล้วบ่
ไม่ใช่กูเราอยู่หลังบ้านพุ่นล่ะบักนี่ก็ไปตัวมัน
ว่ากันแล้วอยู่กับยายไหมแหละ
หามึง ก็โว้ไปทั่วเว้ย
แต่งตัวดูดีมีสถุน
สกุล
อืม
โอ้เอาละ
มีผู้สาวมา
มึงไปเปิดห้องซะไป
เอาแม่นมึงเป็นหยังล่ะ ถ้าบ่เป็นเฮียนมึงกูเอาเลยเด้อรอดรอด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มึงจะไปใส่มืด
เหตุการณ์มาก
ไปเหตุการณ์บ้าน
พูดดูดีมีการศึกษาวะ
ผู้สาวมาหาปอบโอ้ย
แน่นอนเดี๋ยวน้องกูนี่ไหม
ใส่ชุดนักเรียนมา เออกูถามหยังไง
เออ
มึงเห็นมันไปยังไงมึงรู้สึกไงวะ
เออ ก็รู้สึกดีเด้
บ่แม่นกูหมายถึงว่ามึงรู้สึกจังไดมันมีความรักเนี่ย
ก็น้องกูมีความสุขกูมีความสุข
กูหมายถึงว่ามึงบ่อยากมีความรักแบบน้องมึงแน่บ่
เอ้ากูกูฮักไม่ใหญ่กูนี่เด้
สัตว์นี่มึงยิหมันก็ไม่ไงมึงบอกว่า สิเป็นดวงก็ไม่ไงเจ้าของบ่
โอ้บ้าด้วยกัน
โอ้บ่กูช่างเลยเถอะ
จูบปากมากระจายรุ่นนี้
บักงาบ่ไม่ไงเจ้าของบ่กูถามอีหลีเนอะมึงบ่อยากให้โลกใบนี้เป็นสีชมพูคือกูกับน้องไมลีเนี่ยบ่
ก็ยังว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพูยังไดแต่หน้าเขากูยังบ่กล้าแนมอยู่ ฮ่านี่
โอ้ยมันบอกให้กูชูน
กูช่าง
กูช่างมึง
กูก็ช่างมึง
เนี่ย
ฮ่านี่
ที่รักใส่เกือบลูก
แล้วมึงจะไปไหน
นี่อย่างมึงแหละ
อ๋อ
ชี้ขา ไป
มึงคือถิ่มทีมเวิร์กจังสี่วะเฮ้ย
นี่เดี๋ยวอะ ตายวะเนาะ อู้ บักอ้วนมึงแดกกูอีกแล้ว แกล้งไปใส่นี่ แม่มึงเป็นคนเล่นนั่น
มีใครอยากจะกินพิซซ่าบ้าง
มามา
เฮ้ครับ หูจักทางไปหน้าพยาบาลบ้านโนนคูนบ่ครับ ผมจะเอาพิซซ่าไปส่งคนนี้นะครับ
โอ้ยหอน
ไปนี่เลี้ยวซ้ายเห็นบ่ เลี้ยวซ้ายตรงไปสามแยกเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายอีกตรงไปอีกบัดนี้สิเลี้ยวขวา
ซ้ายอีก
เราก็ไปเลี้ยวไปเลี้ยวซ้ายอีก
ซ้ายอีก
ซ้ายอีก
ครับ
บักฟองมึงเห็นยังวะบักฟองมึงเห็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ไอ้เก็บเงินน้ำไผ่นี่
ไอ้เราบอกว่าให้เก็บพ่อใหญ่นี่ครับ
กูสิมีเงินมาแต่ไสเงินกูอยู่บ้านพุ่นแหม
โอ้ยเอาไปเอาอยู่บ้านนะพ่อ
ป้าดเดี๋ยวนี้รถพิซซ่าก็มาส่งไกลเถอะวะ
โอ้ต้องเฮ็ดหนาขนาดนั้นก็ได้มันบ่ได้เจ็บขนาดนั้น
โอ้ยแดดมันห่อนตายแม่นเลย หมอ ไปกินตำบักหุ่งเฮา หน้าตาก็ดีพากินในตำบักหุ่ง
สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วเคสนี้
เปิดมือวันเว้นกับพาได้กินในตำบักหุ่งนี่ล่ะ
ไป ลุกขึ้น
บอกมึงแล้วอย่าสู้เผา อยู่เทพๆคือกูบ่ได้ นี่เทพเป่ากบไปเป่าอย่างของมัน มึงไหวมึงมึงไหวมีหลายสีสีแดงสีเขียวสีเหลือง
ฉัน ก็อีกคน ที่ถูกแขวน ไว้ข้างคาน เป็น โสดมานานไม่มี แต่เหงาชะมัดก็เลย อยากลองรักดู สักที
กูสินอน มึงเปิดยังยังอยู่
อยู่คนเดียวทั้งทั้งที่ฉันไม่เคยตั้งใจ อยากมีใครคอยห่วงใยและหึงฉันสักคน
เอาบักข้านี่ไหม
มึงจะไปใส่ ว่าแม่
จนเกินห้ามใจแค่รอยยิ้มสะกดใจฉันให้ละลายแค่เธอ
หักมึงอยู่ว่า หักไหมดีกว่ามึงอีก
เขาบอกนะ
จังสีละเนาะอีนางเอ๋ยอ้ายยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสังหน้าตาผิวอ่อนคิ้วงอนแก้มใสแม่นคือ
เสียง
เออ อิหยัง
เสียง
เออ อิหยัง
มึงอยู่ไหน
ผู้ใด
เสียง
โอ้ยบักรอดบักรอดมา บักรอด
อยู่ไหนวะ
บักรอด
ไม่ได้ยินแต่เสียง
อิหยังเดี๋ยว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 
ตัดสินใจแล้วกูจีบผู้หญิงร้อยคนคือที่มึงว่า
อิหยัง
มึงยัง แบบใด
อย่างที่มึงเห็นนั่นล่ะ
เออ ถ้าสมมุติว่า กูจีบพร้อมกันร้อยคน มันสิคืออยู่ติ กูสิบ่เบิ่งเป็นคนเลวติวะ
โอ้ เยี่ยมแห้งสเปกสาวมึงนี่มึงมักผู้หญิงเลยวะ
ไม่ยอมมันสปงสเปกอยู่ติมักผู้สาว
นี่มีละเนาะ
จักวะ จักกูมักจั่งใด
เอา มักบ่ขาวๆมักบ่
หึเขาอะไรเป็นตาย้านเว้ย
จ่อยๆบ่สูงๆอวบๆบ่อวบ
โอ้ย เอาไปถามมึงเด้ออุบวบมัน
ๆสิเอาแบบใดซั่น
จักวะ ผู้ใดก็ได้หยังวะนี่
ผู้ใดก็ได้
เออ
ผู้ใดก็ได้
ผู้ใดก็ได้อยากมีผู้สาวแฮง
มึงเอาเองเด้อ
เออ
อีแหล่คุ้มน้อย
หน้าคือจั่งบักหอยจูบนี่ผู้ใดสิไปเอาลง
ทางสะดวกทางสะดวก
กูบ่คือดอก
โอ้ยคือไปถามซื้อความเยี่ยม
ผู้สาวครับ อันใช้รองเท้าเบอร์ใดเนาะครับ
คิดแน่ถามนะสมองสมองมึงอะ
เออผู้สาวครับ อันผมอ้ายงามบ่ครับ
มีผู้บ่าวแล้วไปครับ ถาม
อันผู้สาวครับ มีผู้บ่าวหรือยังครับ
บ่จ้า ผมบ่ให้มี
แม่มัน ไปแล้ว
เรียบร้อยดี กูก็ศูนย์เถอะวะ
สู้ในมันวะ
ศูนย์ให้มึงล่ะมึงตัวกู
ตัวนึงเอา
มึงล่อตัวกูบักนี่ไหม
เอา อุ้ยตัวเอา
กูศูนย์มึงแท้
เอา ยังกูผิดยังกูผิดยัง
มึงตัวกู
มึงมายืนแนมกูเฮ็ดหยังนี่ แทนที่สิมาซอยกันล้างจาน
กูว่ามันบ่แม่นว่าหลอด
บ่แม่นอีหยังของมึงอีก
กูว่าเนี่ย ถ้ามึงอยากจีบสาวให้ติดเนี่ย มึงต้องเปลี่ยนแปลงเจ้าของ
เปลี่ยนแปลงแบบใดของมึง
อันดับแรกเลยเนี่ยห้อยหาพร้อมกินหนังกระติกนี่กระป๋อมก็บ่ได้ไปยิง
เนี่ยหาอยู่หากินกูแหม่
ถอดเสียดู
ฮะ
ถอดเสีย ถอด เออ หมุน หมุน หมุนเออหมุน เอามือค้ำเอว ยกซ้าย
พอมึงเด้อ
มันแมนบ่ล่ะลุงนี่
อืมแม่นแม่นนั่นนะเออ